หลับไปโลด หลับในฌาน ภาวนาไปสองสามคำมันหลับ ปล่อยหลับเลย บ่ต้องไปดึงขึ้นมา ทุกคนมั่นใจ ไผสิเว้าแนวใดก็ซ่าง ไผสิย้องว่าดี ไผสิด่าว่าเลวก็ตาม ให้มั่นใจเจ้าของเองเด้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮากระทำมานี่เป็นของเฮาเบิด กรรมนั่นแหละเป็นของเฮา ผลของกรรมนั่นแหละเป็นของเฮา บุญโจรลักไปบ่ได้ก็แล้วกันนะ บาปก็บ่มีผู้ใดเอาให้กันได้ก็แล้วกันนะ ให้ทุกคนมั่นใจในตัวเอง การปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการเฮ็ดให้เจ้าของเองเด้ บ่ได้เฮ็ดให้พระพุทธเจ้าเด้ เฮ็ดให้เจ้าของ ให้มั่นใจในตัวเอง ศรัทธาตัวเอง และเดินตามทางศาสนาคำสอนต่างหาก สิ่งที่เพิ่นบัญญัติไว้แล้ว สิ่งที่เพิ่นบอกในทางไว้แล้ว ให้เฮ็ดตาม ผลพึงได้กับเจ้าของเอง อย่าไปสน อย่าไปหวั่น อย่าไปเกรงกับผู้ใดสิเว้าแนวใดก็ซ่าง มันเป็นสมบัติของเขา เขาย้องเฮา เขาเป็นสมบัติเขา เป็นความรู้สึก เป็นอารมณ์ของเขา นั่นแหละเป็นสมบัติเขา เขาด่าเฮาก็เป็นอารมณ์ เป็นสมบัติเขา นั่นให้เป็นตัวของตัวเอง อัตตะสัมมาปณิธิจะ ตั้งตนไว้โดยชอบธรรม ครับ มีสัมมาทิฏฐินั่นแหละ เป็นต้นในการตั้งตนโดยสัมมาทิฏฐินั่นแหละ โดยชอบธรรมคืออันนั้นแหละ แต่เฮาคิด เพิ่นสอนให้เฮาเปลี่ยนความคิดใหม่ทั้งเบิดนั่นแหละ เริ่มต้นแรกการเปลี่ยนความคิดนั่นเอง ความคิดของคนก็คืออันเก่าตะกี้ มีแต่เป็นมิจฉานั่นแหละส่วนมาก บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็นสัมมาแล้ว เฮาก็แยกแยะเอาเองที่ จึงบอกว่าให้ทุกคนมั่นใจในเจ้าของเอง มั่นใจในแนวทางที่เพิ่นสอนไว้แล้ว คือพระพุทธเจ้านั่นล่ะ ธรรมะ ศรัทธานี่บ่ได้อยากให้ไปศรัทธาโดยบุคคล ให้ศรัทธาคำสอน ให้ศรัทธาศาสนา คือแนวทางการปฏิบัติตนแบบผู้รู้ ศรัทธาตัวนั้นต่างหาก มันจะบ่หวั่นไหว <coughs> จะไปหวั่นไหวอ่อนแอกับข่าวลือข่าวหยังต่างๆ ที่เบิ่งมานำโทรศัพท์นั่นแหละ ซุมื้อนี้ จะไปวิจัยวิจารณ์นำเขา เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปคลุกคลีกับเขา บ่ได้รู้อุปนิสัยของเขา บางทีก็เป็นการกลั่นแกล้งเด้ บ่แม่นของจริงก็มี จริงก็มี บ่จริงก็มี ทั้งจริงและบ่จริงบ่แม่นเรื่องของเฮา มันไกลเกินตัว ถ้ามันจริงอยู่กับของเฮา เหตุเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น ในเรื่องของผู้อื่นก็คือกัน เหตุเกิดที่ใจเฮาเอง ในเรื่องของผู้อื่น ที่นำไปเว้าสรรเสริญนินทามา นะ เหตุเกิดจากเฮาเองนั่น เฮาก็ต้องดับของเฮาเอง ยามใดก็ซ่างที่เฮาคิด แล้วสิเกิดเป็นอารมณ์ ให้ดับลงมา ให้รู้ทันมัน มันสิคิดไปหยัง มันก็เซา มันยังอยู่แค่นี้หนึ่งดอก เพิ่นให้เฮานี่ปล่อยวางความคิดอย่างหนึ่งก็ถืก ดับความคิดก็ถืก แล้วแต่สิใช้ศัพท์ดอกนะ แต่ตัวมันจริงดอกที่มันบ่อาจสามารถบรรยายได้ถูกต้องตรงกับความรู้สึกของไผของมัน ก็คือความรู้สึกนั่นเอง ว่าสิหาคำเว้าโดยสมมุติมาเปรียบเทียบให้เข้าใจซึ่งกันและกัน พอแฮง คำว่าความรู้สึก นี่ภาษาใจ ภาษาธรรมแท้ ตัวนี้ นอกนั้นเป็นคำเว้า แล้วแต่เล่ห์กลไกมารยาของไผของมัน ทานก็เป็นการสั่งสมบุญ ศีลก็เป็นการสั่งสมบุญ เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา ล้วนแล้วแต่เป็นการสั่งสมบุญ บุญเมื่อมันพอแล้ว มันก็เกิดกลายเป็นบารมี คือกำลังใจ <coughs> กำลังใจ กำลังกาย และกำลังวาจา เมื่อมันถึงที่สุดแล้ว มันก็ปล่อยวางทุกอย่างได้เอง แต่ว่าก็ต้องอาศัยการสั่งสม ที่ว่าเพิ่นบรรลุธรรมไวจั่งซี้ เพิ่นสั่งสมมาพอแฮงแล้วเด้ พระวักกะลิเป็นผู้เลิศในทางการบรรลุธรรมไว เนี่ย ฟังธรรมข้อเดียวบทเดียว สัพเพ นารัง อภินิเวสายะ ฟังคำเดียวนี่แหละเพิ่นบรรลุธรรม ยะลงบัดเดียวก็บรรลุธรรมพร้อมกันกับคำของพระพุทธเจ้า นั่นคือเขาเจ้าสั่งสมมาแล้ว เพิ่นบ่ได้บวชเด้ล่ะ ที่ว่าพระนี่ อรหันต์นี่ก็ดี เพิ่นบ่ได้บวช เพราะว่าอุปนิสัยของเพิ่นบ่ได้มีมาทางนั้น กรรมมันตัดรอน แต่ว่าเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ พุทธเจ้าก็ให้เอาไปเผา เผาแล้วเอากระดูกมาเฮ็ดพระธาตุสถูปไว้ เพื่อให้คนกราบไหว้ในทางสีแพร่ง เป็นตัวอย่างวันนี้ พระวักกะลินี่ ซึ่งเป็นฆราวาส เป็นอรหันต์นี่ ก็มีตัวอย่างเอาไว้ให้ทุกคนพอได้ปลื้มใจ ฉะนั้นก็ได้ยินได้ฟังหลายๆคนมาว่า ไม่จำเป็นต้องบวช ถ้าบ่มีนักบวชศาสนามันสิ้นแล้ว บ่มี เพราะว่าผู้สืบทอดศาสนาคำสอนของแท้เลย ก็คือนักบวชภิกษุนั่นเอง ถ้าบ่มีภิกษุ ให้เหลือแต่ตัวธรรม บ่มีทางเหลือก็แล้วกันนา บ่มีทางเหลือ มันสิ้นไปนานแล้ว อันที่ว่าถ้าบ่มีนักบวชจั่งซี้ ก็บ่ได้แม่นว่ายกนักบวช <coughs> ให้ทุกคน อย่าพยายามที่จะเปรียบเทียบตัวเองว่าเหนือกว่าเพิ่น ว่าบุญมันก็คนละชั้นกันอยู่ อันนี้คนละอย่างกันอยู่ แต่ว่าให้เฮาเอาเจ้าของเองซะ ถ้าหม่องใดมันบ่ดี เฮาก็บ่ไปเท่านั้นเอง มันบ่ถูกต้องตามธรรม บ่แม่นว่าบ่ดีโดยใจเจ้าของ บ่ดีโดยความถูกใจเจ้าของ หรือบ่ถูกใจเจ้าของเด้ เบิ่งเหตุผลดีๆ ส่วนมากพระกรรมฐานเพิ่นบ่เว้าเอาใจไผดอก แต่ว่าเพิ่นเว้าจริงเท่านั้นเอง เว้าจริง เว้าตรง ผิดก็บอกว่าผิดโลด ถูกก็ถูกโลด ด่าก็ด่าต่อหน้าต่อตานั่นล่ะ บ่มีเว้าลับหลังดอก เพิ่นบ่ได้ย้านเด้ว่าเพิ่นสิบ่ได้กินข้าว เพิ่นบ่ได้ย้าน <coughs> กรรมฐานบ่มีอดก็แล้วกันนา เป็นจั่งซั้น บ่ได้เกรงใจกิเลสไผ เพราะว่าเพิ่นสิชี้กิเลสที่มีอยู่ในใจของบุคคลผู้นั้นผู้นั้นเด้ ถ้าผู้นั้นจะรู้จักศาสนาคำสอนของเพิ่นแท้ๆ คือเพิ่นให้รู้เท่าทันกิเลสที่มีอยู่ในตัวเองเด้ต่างหาก เพื่อจะระงับดับ เพื่อจะระงับดับ เพราะว่าทุกๆคนให้คอยขี้เกียจก็มา ขยันก็มา จัก คำว่าขี้เกียจก็มา คืออย่าไปตามใจกิเลส อ้างเหตุผลว่า โอ้ย ยังยาก นั่นนี่บ่ทันแล้ว จั่งซี้ ถ้าขยันเด้ เป็นที่พอใจ มื้อนี้ดีใจสิมา มาแบบความยึดมั่นถือมั่น แล้วบ่ล่ะ ให้มาโดยวางจิตเป็นกลางว่า นี่ เฮาต้องมาสั่งสมสิ่งเหล่านี้เหล่านี้เอาไว้ คือคนติดสงบนั่นแหละ <coughs> นั่งสมาธิลงไปก็มีแต่อยากสงบ สงบแบบว่าบ่รู้เรื่องหยัง สงบแบบนั้น บ่ได้เข้าใจคำว่าสงบ เบื้องต้นพื้นฐานเป็นแนวใด สงบแล้วจากการคิดในความอยากได้อยากดีอยากมี อยากเป็นต่างๆนานา มันก็สงบแล้ว สงบจากการปรุงแต่งนี่เอง นี่ก็ระดับหนึ่ง ส่วนการสงบระดับนั้นคือเป็นการเพ่งฌาน เข้าไปนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวโดยไม่ต้องคิดอะไร เพื่อให้เกิดกำลังจิต เนี่ย บัดออกมาแล้วก็คิดคือเก่า แต่ว่ามันมีกำลังมาก คิดออกมากกว่ากันซื่อๆ แต่ว่าในสิ่งความสงบระดับใดก็ตาม ย่อมประหารกิเลสได้เบิด เป็นไปตามลำดับของไผของมันนั่นแหละ บ่แม่นว่าต้องสี่ต้องแปด สี่คือฌานสี่ แปดคืออรูปฌานสี่ เขาเอิ้นสมาบัติแปด บ่แม่นว่าต้องได้ถึงขนาดนั้นหรอก ธรรมดานี่ก็ได้ เฉียดๆแน่ เฮ็ดไปเรื่อย ทำไปเรื่อย สะสมไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็เป็นเอง <coughs> การบรรลุธรรมมันเป็นจั่งใด การบรรลุธรรมมันก็รู้อะไรผิดอะไรถูกนั่นแหละ การได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วทำเฉพาะสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ไปตามนี้ การรู้เท่าทันความคิดในที่กำลังปรุงแต่งแล้วทำให้เกิดอารมณ์ อันนั้นแหละรู้ธรรมเลย นั่นแหละเห็นความดับ ดับแบบนั้น แล้วเฮาสิสังเกตบ่ บ่แม่นไปยกเอายอดสูงมาเทียบไว้เด้ พระอรหันต์ต้องเป็นจั่งซั้น ต้องเป็นจั่งซี้ เพิ่นก็รักษาข้อวัตรปฏิบัติเพิ่นนั่นแหละ ตอนเช้าเฮ็ดหยัง ตอนนี้เฮ็ดหยัง นั่นแหละ เวลาเพิ่นคิดไปจั่งซี้ปุ๊บ มันก็เป็นแค่ว่า นี่รู้ละว่ามันคิด คิดผิดหรือคิดถูก มันก็อยู่ในหั้น แต่เฮาสิเทียบมันสูงเกินไป แต่ว่าพระอรหันต์เพิ่นบ่ได้คิดผิดคิดถูกอิหยังดอก แต่ว่าสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร นั่น บ่มีผิดบ่มีถูกอิหยังแล้วสำหรับเพิ่น อันนี้เฮายกยอดไว้ อย่าเอามาปนกันเด้ อย่าเอามาปนกัน เฮาบ่ทันได้อิหยังล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดไปตามสิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร สิ่งนี้มีประโยชน์น้อย สิ่งนี้มีประโยชน์มาก ส่วนอันที่บ่เป็นประโยชน์ เพิ่นบ่เฮ็ดก็แล้วกันนะ เพิ่นบ่ติดแล้ว เพิ่นบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นในหลายๆอย่างแล้ว <coughs> เพิ่นก็ทำเป็นคติตัวอย่าง เป็นแนวทางให้คนรู้จักวิธีการทำบุญ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญานี่แหละ เพิ่นว่าวิธีการทำบุญ บันได 10 ขั้นนี่เป็นเครื่องก้าวย่างเหยียบขึ้น เหยียบขึ้น เหยียบสูงขึ้น สูงขึ้น คำว่าสูงนี่ก็เว้าโดยสมมุติ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นของมันเองดอก แต่กี้บ่ได้มีผู้ใดได้ยินได้ฟังในจั่งซี้ดอก บ่ทันรู้จักข้อเปรียบเทียบ บ่ทันรู้จักความละเอียดละออ บ่ได้รู้จักซะด้วยซ้ำว่าพุทธเจ้าสอนหยัง ศาสนาสอนหยัง แต่กี้มีแต่แล่นแต่นำพิธี สมโภชนั่นสมโภชนี่ ยากตั้งแต่นำหาติดธงติดผ้าเนาะ ย้านแต่บ่ได้บุญ เบิ่งดู ทั้งๆ ที่บ่รู้จักซ้ำว่าบุญมันเป็นจั่งใดเนาะ บัดนี้รู้จักแล้วให้มั่นใจในตัวเอง ให้สังเกตตัวเองเด้ บุญนี่แปลว่าความสงบเย็นใจ ความสงบเย็น แล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์ ไปจั่งซั้น เพิ่นบ่ได้สอนแต่ว่าสิให้เฮาบรรลุอย่างเดียว เพิ่นสอนให้เฮาอยู่ด้วยเมตตาพรหมวิหารสี่ เพิ่นบ่ได้สอนแต่ว่าสิดับทุกข์ได้เฉพาะตน เพิ่นย่อมนำบุคคลผู้อื่นให้รู้ตามได้ด้วย เพิ่นว่าเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขานี่ เป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องครองโลก เป็นของปกป้องโลกโดยสันติ ตกทุกข์ได้ยากหยังมาก็ซ่อยเหลือกัน เมตตาก็อยู่ในหั้น กรุณาก็อยู่ในหั้น เวลาเห็นเขาได้ดี ก็มุทิตานำเขา หมายถึงว่าแสดงความยินดีกับเขา บ่ข่มความอิจฉาริษยา บางอย่างมันเกินกำลังที่เฮาสิยื้อแย่งกระทำได้ ก็วางจิตเป็นอุเบกขาซะ มันเฮ็ดบ่ได้ ก็อย่าไปกระทบกระทั่งเพิ่น ปล่อยเจ้าของออกมา อุเบกขาทางกายก็มี ใจบ่อุเบกขาก็มี หลายๆ อย่างที่เฮาค่อยๆ ยินค่อยๆ ฟัง คือที่สุดก็คือว่า อย่าเอาตัวไปพันพัวในสิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อันใดมันผิดถอยตัวออกมา อย่าคบคนพาลนะ คำสอนที่เพิ่นบอกเอาไว้ในมงคล 38 อย่าง มงคลอันสูงส่ง อเสวนาจะพาลานัง อย่าสนทนากับคนพาล คนพาลแนะนำไปทางผิด ทางเห็นแก่ตัวดอก คนพาลนี่คือชวนกันเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ รู้จักว่าคนพาล เว้าพื้นในทางเสียๆ บ่ได้เว้าพื้นในทางดีแล้วเอาเป็นตัวอย่างเด้ เสียๆ แล้วก็เฮ็ดให้เกลียดให้ซังกัน คนพาล ปัณฑิตานัญจะเสวนา ให้คบบัณฑิต บัณฑิตแปลว่าผู้รู้ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จั่งซี้ ปูชาจะปูชนียานัง บูชาน่ะแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือเด้ บุคคลผู้นี้สมควรที่จะกระทำตาม มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นคือเก่านั่นแหละ บ่เป็นปลายจักเทื่อดอก ต้องเป็นต้น พุทธเจ้า บูชา บุคคลผู้ควรบูชา บูชาแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพเด้อ บ่แม่นแค่ว่าเฮ็ด นั่นเป็นส่วนประกอบที่ว่าเอาดอกไม้มาขึ้นหิ้งพระ หรือเอาดอกไม้มาบูชา อันนั้นก็เป็นส่วนประกอบในหลายๆ อย่าง การให้ทานตามกาลจั่งซี้ ก็เป็นการบูชาคือกัน คือทำตามคำสอนเพิ่นนั่นเอง การให้ทานตามกาล ฟังธรรมตามกาล สนทนาธรรมตามกาล ไล่ไป การเลี้ยงสงเคราะห์บุตรและภรรยามั่ง การกตัญญูต่อคุณบิดามารดามั่ง อันนี้แม่นเบิด คำสอนเพิ่นเบิด คำสอนเพิ่นบ่มีดอกคำว่าวัตถุ บ่มี มีแต่การกระทำล้วนๆเลย มีแต่เรื่องของกรรม คำสอนของเพิ่น การนึกถึงบุญคุณของบุคคลผู้ได้กระทำไว้กาลก่อนนะ เพื่อความบ่ประมาท ปรามาสบุคคลผู้อื่นที่เขาเจ้าทำความดีเอาไว้ ไปจั่งซั้น เขาเรียกว่าปุพเพจกตปุญญตา ไล่ไปหั่น จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วย่อมไม่หวั่นไหว นี่ใกล้เข้ามาแล้วเด้บัดนี้ ผู้ใดด่าก็ซ่าง บ่ต้องเก็บเข้ามาคิด แต่ว่าล่ะ ถ้าคิดปุ๊บ มีอารมณ์หมดแล้ว สูนขึ้นเลย เขาบ่ว่ากูดี เห็นบ่ <laughs> เขาบ่ว่ากูดีเด้ เขาว่าเขาด่านี่ จั่งซั้น เขาสรรเสริญ ก็พิจารณาเบิ่งเนี่ย มันก็แค่นั้นแหละ เมื่อมีสรรเสริญก็มีนินทาคือกันนั่นแหละ บ่ถูกใจเขา เขาก็ว่าคือเก่าแหละ ผู้เดียวนั่นแหละ จิตที่ทุกข์โลกธรรม คำว่าสุข คำว่าทุกข์ก็อยู่กลางมันให้ได้ คำว่าได้มาก็เสียไป ลาภยศ ได้ลาภก็เสื่อมลาภ ได้ยศก็เสื่อมยศ มีเท่านี้ จึงบ่ได้หวั่นไหว คำว่าบ่หวั่นไหวคืออย่าไปคิดนำมัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังอนัตตา ผู้ใดยึดผู้นั้นทุกข์ก็แล้วกันนะ จั่งซี้ จนถึงว่านิพพานะพุ้นล่ะ มันถึงสุดท้ายแล้วมันก็เข้าไปสู่พระนิพพานเอง มันเป็นชื่อมัน ชื่อการวางอารมณ์ต่างๆ จากความรู้สึกทั้งหลายที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่น เรียกนิพพาน ลักษณะนั้น ให้มั่นใจเจ้าของเอง เจ้าของฮู้เอาเอง เห็นเอาเอง มันเพิ่นฮู้นำเห็นนำ เพิ่นก็ถอนให้บ่ได้ เจ้าของต้องเป็นผู้ถอนเอาคือเก่า ฮู้อันเดียวกัน เห็นอันเดียวกัน จั่งซี้ ผู้หนึ่งเพิ่นวาง ผู้หนึ่งบ่วางแน่ มันก็สิเฮ็ดให้กันได้ ฮู้อันเดียวกัน เห็นอันเดียวกันแท้ๆ เด้ ผู้หนึ่งยึด ผู้หนึ่งบ่ยึด นี่มันมาต่างกันนี่ล่ะ เนี่ย ทุกคนมั่นใจในเจ้าของเอง บ่ต้องไปมั่นใจนำไผ หลักธรรมคำสอนมีอยู่แล้ว ให้ปฏิบัติตามธรรมและวินัยนั่นแหละ ก็ธรรมและวินัยนั่นแหละพระพุทธเจ้า ศาสดาแก่เราตถาคตแน่ เพิ่นบ่ได้ฝากไว้กับบุคคลเด้ เพิ่นบ่ได้ให้เชื่อไผ เห็นบ่ล่ะ ให้เชื่อธรรมและวินัยคือความจริง ที่เพิ่นบัญญัติไว้แล้ว เวลากาลล่วงไปตถาคตสิ้นแล้ว พวกเธอทั้งหลายจงเอาพระธรรมและวินัยนั่นแหละเป็นครู นั่นไปนั่น บ่ได้ฝากไว้กับบุคคลเด้ มีผู้เดียวเท่านั้น มีศาสนาเดียวเท่านั้น วิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้เบิด ทนทานต่อการพิสูจน์เบิดทุกอย่าง คือคำสอนพุทธเจ้านั่นเอง พิสูจน์ก็พิสูจน์เจ้าของนั่นแหม ได้ผลก็ได้ผลเจ้าของ ให้โทษก็ให้โทษเจ้าของเด้ บ่ได้ให้โทษกับเพิ่นกับผู้ใดผู้หนึ่งเด้ นั่น ศาสนาอื่นยังไปวิพากษ์วิจารณ์เขาบ่ได้เด้ ต้องเชื่อพระเจ้าอย่างเดียว บังคับให้เชื่อพระเจ้าอย่างเดียว นี่จักผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่มันพระเจ้าก็เลย เนาะ แม่นบ่ซั่น พระเจ้าสร้างโลก พ่อกับแม่มันแต่กี้มันมี มันอยู่ไส ตัวมันเองแต่กี้มันไปยืนของเราจั่งใด เดียวๆ ขึ้นมาอากาศก็จั่งสร้างโลกสร้างคนบ่ ถ้าพระเจ้ามีจริงก็แสดงว่าพระเจ้าบ่มีเมตตาหั่นแหละ ไปสร้างคนทุกข์มาเฮ็ดหยัง ไปสร้างคนไข้คนป่วยมาเฮ็ดหยัง ไปสร้างเฮ็ดหยังน้ำเค็มน้ำจืด คือบ่สร้างเสมอกันเนาะ คือบ่ให้มีฐานะเสมอกัน พระเจ้ามันสิมีมาแต่ทางใด บ่มี คนคิดขึ้นเอาเอง จั่งซั้น บัดนี้เลยมีแต่การขอร้องอ้อนวอน มันคิดบ่ออกเลย อยากกินน้ำก็ย่างไปตักกินเอาเองนี่แหม คือบ่ใช้พระเจ้าตักมาให้ อยากกินน้ำเด้อพระเจ้า มันตักงอมมาให้เลย ไคเด้ เฮ็ดนาเอาเอง ดำนาเอาเอง ปลูกผักปลูกหญ้าเอาเอง ปลูกต้นไม้เอาเอง เฮือนก็เฮ็ดเอาเอง เนี่ย ยังมีพวกถือพระเจ้าก็ยังมีอยู่เด้ เวลาเฮ็ดเฮือน บอกเจ้าที่เจ้าทางกันเด้อ นั่นแหละพระเจ้า รู้จักบ่ล่ะ พี่พระเจ้า รู้จักบ่ เฮาเป็นเจ้าของที่ ก็เฮานั่นแหละเป็นเจ้าที่ เข้าใจบ่ ไม่ใช่คำใด ที่ของเจ้า เจ้าก็ยังไปหาบวงสรวงนั่นนี่อยู่บ่ บวงสรวงต้นเนาะ บ่จักหยัง คือบ่ถ่าให้มันเฮ็ดเบิ่มขึ้น ก็กูถ่าเพิ่นอยู่โลด พระเจ้ากำลังเฮ็ด ผีกำลังเฮ็ด เทวดาอินทร์พรหมกำลังเฮ็ดเนาะ นี่ล่ะหลักธรรมคำสอนของเพิ่นพิสูจน์ได้ พิสูจน์แล้วก็ให้ผลกับตน บ่ได้ให้ผลกับไผดอก ฉะนั้นเอาตัวเองออกมาจากคนพาลให้ได้ คบแต่บัณฑิต มันบ่ยากดอกบัณฑิต เฮาเบิ่ง สร้างประโยชน์ แนะอิหยังก็แนะประโยชน์ บ่เคยหวงของสิ่งใดก็แล้วกัน มีหยังให้ทาน ทานไปเบิด มีความรู้อันใดแนะให้ความรู้ไปเบิด บ่หวง เป็นจั่งซั้น มันบ่ได้ยากดอก เบิ่งคนได้ดวงตาเห็นธรรม ไม่ดูถูกปรามาสบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แม้สัตว์เดรัจฉาน บ่ต้องกล่าวถึงบุคคล บ่ต้องกล่าวถึงพระสงฆ์องค์เจ้า พระเณรน้อยก็บ่ว่า นั่น เฮาเบิ่งเอาตัวอย่างมันมีอยู่ ตัวอย่างคือยายน้อย ขนาดอันเห็นในโทรศัพท์ก็นั่งนบอยู่พอสั่นอยู่ เป็นสั่นอยู่ นั่นแหละ เขาหันถ่อมลงมา นั่นมันคือมันเป็นเองของมันแล้ว เณรน้อยๆ จังซี่ หู เห็นอยู่ไกลๆ ก็นั่งนบมืออยู่ เป็นสั่น นั่นแหละ บ่ได้มีได้ไปหาเว้าพื้นพระ ก็บ่มีพระรักษาศาสนามา บ่มีพระรักษาพระไตรปิฎกมา จ้างก็บ่ยั่งศาสนาเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ขนาดมีอยู่ก็ยังทำลายพระอยู่เนาะ ยายเขียว คือจั่งซั้นแหล้ว ถ้าขนาดมีอยู่ มันมีหลายอย่างเด้ แล้วก็อริยบุคคล ก็บ่ได้เกี่ยวว่ากับต้องมีพรรษาหลายเด้ ภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยแม้บวชใหม่เพียงวันเดียวก็บรรลุได้เด้ คำว่าอริยะบ่ได้เกี่ยวกับเถระ เถเระก็บ่อึดบ่อยาก เป็นจั่งซั้น บอกไปแน่จักหน่อยบ่เนาะ เฮามันเลอะเทอะ จักบ่ เว้าไป ว่าทุกบอกทุกคนคือเตือนเจ้าของเองนั่นแหละ ไปตามฐานะของเจ้าของเด้ พวกเฮาอยู่ในฐานะอันนี้ เพราะว่าอิหยังก็ซ่างมันย้อนหาเจ้าของเอง มันสิย้อนขึ้นมาหาเจ้าของ บุคคลผู้ใดธรรมเห็นธรรมด้วยดวงตาเห็นธรรมยิ่งบ่ประมาทผู้ใดเลย แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน สิไปกล่าวอิหยังกับบุญนั่น ถึงพระนั่น พวกที่ยังกล่าวตู่โจมตีหรือยกย่องอยู่นั่นก็ซ่าง บ่ทันได้หยังดอก ยกย่องคนที่เจ้าของถูกใจ จากว่าล่ะ มันบ่เป็นกลาง เขาเจ้าเป็นกลางเบิด เบิ่งตัวอย่างเขาเจ้า นั่นแหละบุคคลที่ควรเอาอย่าง เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดแนวใด วางใจแนวใด การกระทำ คำพูดแบบใดแบบใด ก็เบิ่งเอานั่นแหละ คือเฮาเบิ่งว่าหม่องใดเพิ่นสอนกรรมฐาน สอนแบบใด เฮาก็เข้าไปเบิ่ง บ่แม่นว่าแต่กรรมฐาน กรรมฐานเด้ มันไปฮอดบวงสรวงพญานาคเด้ว่าซั่นเนาะ มันเป็นจั่งซั้นก็มีเด้ แต่ว่าเว้าคำว่ากรรมฐาน มีแต่กรรมฐานนั่นที่มันสิไหม้หัวมันอยู่หั่น เอาศาสนาไปหากินแนวนั้น เป็นลักษณะนั้น หลายอย่างให้ทุกคนเข้าไปพิสูจน์ซะก่อน อย่าเพิ่งวิจัยและวิจารณ์ปรามาส เข้าไปเบิ่งแล้ว เฮาก็เบิ่งล่ะ เฮาก็เบิ่งตามหลักธรรม ว่าหลักธรรมซั่นบ่อ่านหนังสือจักคนเนาะ <laughs> จักสิว่าหลักธรรมอยู่ใด ก็มีแต่ฟังเอาอยู่นี่หนึ่ง แม่นบ่ ยายทองหา เจ้าอ่านจบจักเล่มอยู่บ่ พระไตรปิฎก มันก็มีของจริงอยู่ในหั่นแหละ ก็อ่านแต่โดนนั่นแหละ จบเบิดทุกเล่มนั่นแหละ ฉบับ 80 เล่ม ฉบับ 45 เล่ม ฉบับ 100 เล่ม อ่านจบเบิดนั่นแหละ โดยเฉพาะของ ส.ธรรมภักดี 8-90 เที่ยวแล้วล่ะ อ่านอยู่เลย เพราะว่าข้อยปึก ข้อยบ่ได้ปอง <laughs> ข้อยก็ยังอ่านอยู่เลยถึงเดี๋ยวนี้เด้ เป็นจั่งซั้น ข้อยบ่ได้ฉลาด ธรรมะทั้งหมดมีแต่ของพระพุทธเจ้า อันใดมันผิดข้อยผิดเอาเองดอก เป็นความคิดเห็นของข้อย ถ้าอันใดมันผิด อันใดมันถูกก็เป็นของพระพุทธเจ้า พอ เข้าใจบ่ล่ะ ข้อยบ่ได้มีความรู้เด้ <laughs> ความรู้มีแต่ของเพิ่น เอิ้นว่าธรรมเจดีย์ก็ได้ ธรรมสถูปก็ได้ เป็นตัวอย่างตัวแทน เป็นของสมมุติ บ่แม่นกายจริง กายจริงของเพิ่นนั่นก็คือเฮานั่นแหละ เผาถิ่มแล้ว เผาถิ่มแล้ว จักหน่อยเฮาก็เผาถิ่มคือกัน <laughs> ย้านอยู่ว่าตาย ปาก อย่ามาเว้า <laughs> ฮอดยามมันก่อนเถอะนา มันสิด่าไผแน่เท่านั้นแหละ <laughs> ปากมันทั้งวากๆ อยู่ มันสิไปด่าไผแน่ อีห่านี่กูปวดเฮ็ดกูแฮงแท้ ก็ว่าเนาะ มันละย้าน จักบ่ <laughs> กูฮ้อน มันละย้าน มาเช็ดตัวให้กูแม่ กูหนาว ห่มผ้าให้กูแม่ นั่นละย้าน จักบ่ ซื่อๆ อยู่บ่เป็นบ่ ผู้เขาบ่ย้าน แต่มันสิเป็นจั่งใด ถอดออกไปแล้ว จักบ่ ความรู้สึกนี่บ่มีในนี่ แต่ว่ามีความรู้สึกเฉพาะกาย แต่ว่าใจบ่สะเทือนแล้ว แยกเบิ่งมันสิรู้จักดอก เพราะว่าเฮาลงใจคักแล้ว กายนี่บ่เป็นของตน กายนี่แม่นสิฮักปานใดก็ซ่าง หาเสื้อผ้าดีปานใดก็ซ่างให้ใส่ หาแนวกินดีใดก็ใส่ ก็ให้กิน หาเครื่องประดับประดา ทาปากทาดังอิหยังก็ซ่าง สุดท้ายแล้วบ่เป็นไปตามอำนาจที่เฮาคิดไว้เด้ แม่นบ่ล่ะ เฒ่าคือเก่า <laughs> ป่วยคือเก่า ตายคือเก่า เพราะกายนี่มันเป็นหยัง มันเป็นรังของโรคเด้ เป็นรังของโรคเลย เป็นภาชนะรองรับความเจ็บปวดทุกชนิด เอา แม่นบ่ เอา ไปเหยียบหนามก็เจ็บปวด ก็อยู่ในกายนี่เนาะ ไฟน้ำร้อนลวกก็เจ็บปวด ก็อยู่ในกายนี่ ถืกก้อนหิน ถืกเขาเอาค้อนตีหน้าแข้ง เจ็บปวดเนี่ย ก็บ่ว่ารองรับความเจ็บปวดทุกชนิดก็ ปวดแข้วปวดหัวก็ได้ รองรับความเจ็บปวด นี่แหละรังของโรคและความเจ็บปวด กายอันนี้ นี่มันลงใจคักแล้วอะ นี่ มันเลยบ่ได้สะออนหยัง บ่ได้คิดว่านั่นเด้ ก็เฮ็ดไป แต่อันนี้แค่ว่าบ่ให้มันน่าเกลียดซื่อๆ ลักษณะนั้น <coughs> ตายแน่ มันลงโตคักแล้วว่าตาย ความตายมันมีอยู่ในฮูดังเฮานี่แหละ แล้วก็ใช้คำใด อิหยังก็ออกจากฮูดังเบิด พระพุทธเจ้าก็ออกจากฮูดัง แม่นบ่ เอา คิดดีๆ เด้ เอ้า อันนั้นตั๊ว มันก็จับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นทำจิตสงบได้แล้ว เนี่ย เมื่อจิตสงบได้แล้ว ปัญญาเพิ่นก็เกิด เพิ่นก็ไล่วิปัสสนาไป เพิ่นก็ตรัสรู้ 2 ทุ่มตรัสรู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณนะ ระลึกชาติตั้งแต่หนหลังหาประมาณบ่ได้ กระดูกของเพิ่นปั้นโลกได้เป็นร้อยๆ โลกพุ้น เพิ่นเกิดโดน พวกเฮายังว่ากระดูกของเฮาปั้นโลกนี่ ก็สิบ่ร้อยคือกันบ่ แต่ว่ามันบ่ได้คิดพ้อ <laughs> หรือว่าสิหลายกว่าเพิ่นก็บ่ฮู้เด้ <laughs> ของเพิ่นยังมีการตั้งต้นในความปรารถนาว่าอยากเป็นพระพุทธเจ้าซะก่อน เพิ่นก็ทุกข์กับความอยากเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ ทรมานตัวเอง สละตัวเองเพื่อผู้อื่นเบิด เฮ็ดเบิดทุกแนวว่าแต่ผู้อื่นได้ทำ เอาเบิด ยังว่าบ่ได้ประมาทธรรม ยังว่ากูอยากดึงแข้วมึงออก มื้อละเล่ม มื้อละเล่ม ปาดหนังหัวมันตกเตะเสะไว้ เอาเกลือไปหว่านใส่มัน เอาพริกไปทามัน จักบ่ล่ะ บ่ได้จักความเป็นมาของคำว่าพระพุทธเจ้า บ่ได้รู้จักหยัง ไปหาประมาทเพิ่น เพิ่นฆ่าผู้อื่นเพื่อให้ เพราะว่าเพิ่นฆ่าสัตว์ร้าย คนร้าย เพื่อให้คนอีกเป็นร้อยเป็นล้านได้อยู่ดีมีสุข แต่ว่าเจ้าของตายลงนรก เพิ่นก็เฮ็ดเด้ มันธรรมดาเด้ ผู้ใดรู้เบื้องหลังของเพิ่นนี่ โอ้ย มันจะสูงคือหยัง กว่าสิได้เป็นพระพุทธเจ้า กว่าสิได้เอาคำสอนอันนี้มาให้พวกเฮาได้เดินตาม เพิ่นได้อีหยังล่ะ เจ็บปวด แต่เจ้าของเป็นผู้รับเอาเอง ผู้อื่นคือเฮานี่ส่ำกันกับว่าเปิดของเขา จกกินจกกินเด้ เอิ้นว่าจกมือเปิดไปเด้พวกเฮานี่ แค่เฮ็ดนำเพิ่นเถอะ แค่นั้นเอง บ่ได้ยาก มรรคมีองค์แปดนั่นนะ ทำความเข้าใจดีๆ ในมรรคมีองค์แปด นั่นแหละปฏิบัติง่าย ปฏิบัติกลางๆ ทำความเข้าใจในมรรคมีองค์แปด มันก็ง่ายเองนั่นแหละนะ ส่ำข้าวนึ่งไว้สุกแล้ว เปิดกินซื่อๆ นี่ ปานนั้นยังขี้คร้านเปิดกินเนาะ <laughs> จับของข้าวเหนียวไว้ ติดมือ จ่มให้ข้าวแข็งข้าวหยังไว้เนาะ เรื่องสั่นเลย ไปพ่อเมือ
สาธุ